นะเขาอาจจะไม่ปรับปรุงตัวแล้วก็
ตอนนี้ดราม่าบิวจิตอ๋อไม่ใช่เรื่องของผมนะครับปล่อยผ่านนะบิวจิตกับผมเป็นเพื่อนกันรักกันดีเมื่อคืนนี้ก็โทรหากันปกติเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เรื่องของผมนะ
ก๋วยจั๊บอร่อยค่ะ
ใช่แล้วเมื่อก่อนพักกันดราม่ากันเองแล้วก็ว่าดราม่าอะไรไว้ค่ายนี่
ดราม่ายังเห็นบอกกะโยมมาหาใครนี่ใครนี่คืออยู่ขอนแก่นบ่หมู่บ้าน
จางพักกันประเทศเองคนนั้นคนนี้ดราม่า
โอ้
มุข่อยก็พักกันไปหาออกคอนเสิร์ตมาแต่กันอยู่มุเจ้าก็พักกัน
ลองลอง
ดราม่าแล้วค่ะ
ลองคลี่ดูนะว่ามันเกี่ยวกับโตเกียวกี่อันไม่เกี่ยวกี่อัน
หา ไม่เกี่ยวกับโตเกียวนะ หา ยังสิแม่รับจบอีกแล้วหรออะไรนะสินะ
เอ
เบสไปไหนเบสเพิ่นไปเที่ยวพี่น้องไปปิดเที่ยวปิดกองไปยังเพิ่นนั่นละ
อ อ๋อเป็นไออะไรนะปิดกล้องแล้วล่าสุด
ปิดกล้อง ก็วิลล่าที่แบบ อยู่พัทยาอย่างเงี้ยนางก็ถามผมนี่แหละว่าจะเอาตัวไหนผมก็จะนำไปแต่ไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิลาทางพัทยา
เรา พัทยาวิลล่าเราอันนี้สุดละ
เชี่ยวชาญสุดแล้ว
ใช่ โอ้ยสลาดมาก
เออ โอ้ ย
รู้ว่าต้องโชว์ต้องอะไรโอ้ย
เป็นการเป็นงาน
สวรรค์บารมีปู่ดลบันดาล
แต่ ศิลปินแดนเซอร์เราต้องปิดผิวอะไรนะคะ
บอสรู้ทุกอย่าง